อ่าขา จับ ไปด้านหลัง เอามือมาไปด้านหลังเลย ไปหน้าถอยหลัง เริ่ม ไปหน้าถอยหลัง ดี เอา หน้าตรง
ระยะหน่อย หยอกเข้าลงหยอกเข้าลงสไลด์หยอกเข้าลง เร็วเร็ว
ตอนเลือกเจ็ดเยียเลย โอ้โดยอยากมา ต้องไงนะแต่ว่า แต่ว่าตั้งยากเลย อืม แล้วมีแต่เอเวอรี่ได้เลย ตั้งตั้งสูงเลยหรอ เอาไว้ด้วยนะ ที่แบบ เอ๊ะ เฮ้ย สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า อายุ อายุเหมือนเดิม
ประมาณเกือบร้อยคน จุดประสงค์หลักๆก็อยากให้เด็กใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ออกกำลังกายครับแล้วก็รักกีฬา ห่างยาเสพติดแล้วก็ประเด็นสำคัญคือ ได้มีความสามัคคีครับแล้วก็ อยากให้เด็กๆพวกนี้ ไม่ติดเกมครับผม
สอนมานานหลายปียังคะ
ก็ประมาณ ห้าถึงหก ปีครับผม
เด็กมีตั้งแต่อายุกี่ปีถึงกี่ปีอะคะ
เด็กมีนะครับต่ำสุดก็ประมาณเจ็ดปีแปดปีนะครับสูงสุดก็ประมาณสิบเจ็ดปีฮะ
ไปแข่งขันมาได้รางวัลอะไรบ้างคะ
อืมแข่งขันก็มีหลายรางวัลนะครับผมส่วนมากจะเป็นรายการจังหวัด ก็ มีรายการ Prime Minister Prime Minister ครับคัดเลือกตัวแทนจังหวัดแล้วก็มี อ่าฟุตบอลเดินสายนี่ครับแล้วก็ รายการ โอ เอ็น ซี บี นะครับที่กรุงเทพคัดตัวแทนก็ได้เป็นอันดับสามครับได้ไปกรุงเทพ
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ปัญหาอุปสรรคคืออะไรคะ
อืมปัญหาหนึ่งนะครับเรื่องสนามซ้อม สนามซ้อมนะครับมันสองก็อุปกรณ์ฮะผม
เพียงพอไหมคะ
ไม่ไม่ค่อยเพียงพอครับ
ตอนนี้มีลูกฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจจะบริจาคนี่ติดต่อได้ที่ไหนคะ
อืมตอนนี้ลูกฟุตบอลนะครับมีอยู่ประมาณสิบลูกครับอืมก็ไม่เพียงพอครับเด็กมีเกือบร้อย อ่าก็ถ้าสนใจบริจาคนะครับก็โอนตรงหมายเลขบัญชีผมก็ได้ครับ อ่าหมายเลขบัญชีของธนาคารกรุงไทยครับสาขากันตังอ่าหมายเลขบัญชีนะครับเก้าศูนย์สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ครับผมสี่ห้าแปดสามครับนายประกาศิษย์สักกะพลังกูลครับผม
มาถึงวันนี้แล้วภูมิใจในลูกศิษย์มากน้อยแค่ไหนคะ
อืมก็ภูมิใจเยอะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆก็เด็กในชุมชนนะครับสามารถไปต่อกรกับทีมระดับ ภาคใต้ได้ครับ
หืนออกครับ
แล้วมาเล่นบอล
ผมมาเล่นบอลหายหืนออกครับ
หายมานานยังลูก
หายนานแล้วครับ
แล้วเป็นมานานแล้วยัง
เป็นนานแล้วครับ
ทำไมถึงได้หันมาเล่นฟุตบอลลูก
เพราะ มีความสนุก และ ใช้เวลาว่างใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
ตอนนี้มีลูกฟุตบอลมากน้อยแค่ไหนลูก
น้อย
ประมาณสิบลูกครับ
แบ่งกันยังไงคะ
แบ่งนะคน
แบ่งกันหนึ่งลูก
สองคนครับ
หนึ่งลูกสองคนแล้วถ้าไม่พอใช้อะไรคะ
ใช้กลวยครับ
แล้วหลังจากเล่นฟุตบอลแล้วกลับไปเล่นเกมอะไรอีกไหมคะกลับไปดูการ์ตูนไหม
ไม่ครับอาบพอถึง พอกลับบ้านอาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอน
แบ่งปันก่อน
ออกมาแล้ว
แล้วมีดาราฟุตบอลในดวงใจไหมคะมีใครบ้าง
มีครับ
ชนาธิปครับ
รันเนืองวินครับ
คีเล่นเอ็มบัปเป้ครับ
นานหรือยังคะ
เล่นมายังไม่ถึงปีค่ะไปแข่ง มาหลายรายการแล้วด้วยแล้วก็ได้รางวัลมา ที่มาเล่นชอบค่ะ พ่อแม่สนับสนุน ได้ประโยชน์ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หลีกเลี่ยงจากการเล่นมือถือการเล่นเกม ได้รู้จัก
มีนักกีฬาฟุตบอลในดวงใจไหมคะ
มีค่ะ แมนยู